สวัสดีครับเพื่อนๆเอ่อเราถึงชีวิตวัยเด็กให้ฟังครับสมัยยกยอครับที่บ้านผมจะมียอนะครับยอคล้ายๆอันเนี้ยนี่หาภาพมาได้ และที่มันลอยน้ำได้ผมเรียกว่าลูกบวบนะครับลูกบวบพ่อผมก็จะใช้ไม้ไผ่นะครับ มามัดเป็นสองฝั่งเป็นลูกบวบนะครับแล้วก็มีกระต๊อบอันหนึ่งนะครับอยู่ เราจะหาปลาเราจะ เอ่อลอยอยู่กลางแม่น้ำนะครับ และ ปลาชุมมากเลยนะครับอันนี้ยอทำจากก้านไม้ไผ่นะครับผมเรียกว่าดิ้วพ่อเขาก็เรียกดิ้วผมก็เรียกตามพ่อนะครับ วันนั้นนะครับผมหาอยู่ที่คลองนะครับหน้าบ้านตะวานนะครับ ก็มีปลาสร้อยนี่แหละผมเรียกปลาสร้อยมันจะว่ายผมเห็นมาเป็นฝูงมันจะว่ายเข้ามาในยอเนี่ยผมก็ เอายอลงแล้วล่ะรอมันว่ายเข้ามาตอนนี้มันว่ายเข้ามาจริงๆเป็นฝูงเลยครับ พอว่ายเข้ามาผมก็จะวิ่งขึ้นตรงนี้นะครับวิ่งขึ้นไปตรงท้ายยอเนี่ยตรงนี้ก็จะหนักกว่ามันก็จะงัด จะงัดเอายอขึ้น มันก็จะล็อกปลาอยู่ ตอนนี้ปลาสร้อยจำนวนมากนะครับมันวิ่งหันหัวลงไปที่อวนเลยครับ แล้วก็ว่ายน้ำสู้กับยอเนี่ยดิ้วหักเลยครับ ความที่เยอะของมันผมว่ามันเป็นตันนะตอนนั้นนะตอนที่ดิ้วยอหักนะ ปลาเป็นตันนะครับ ก็อยากจะเล่าให้ฟังครับ สมัยนั้น ชีวิตที่มีความสุขที่สุดผมตอนอยู่ยอนี่ครับ ปลามันอร่อยผมอยากกินปลาอะไรผมก็ได้กินเลือกปลากิน เลือกปลาที่ตัวที่เนื้อมันอร่อยกินทุกวันเลยครับกินปลาทุกวัน อันนี้ยอนะครับยอคล้ายๆยอบ้านผมเลยอยากจะเล่าให้ฟังครับ